ตอนนี้จะไปซักผ้ากันค่ะทุกคน เอา ลืมใส่รองเท้า ว่าแล้ว ว่าเราไปเดินว่ามันเย็นๆเพราะมึงคนเดียวลืมให้ครูใส่รองเท้าไป ไป
เวลาแม่บอกให้สวัสดีครับแบบยกมือดี ทำเป็นเด็กไม่ดี
ไปค่ะ
ทำเป็นเด็กไม่มีมารยาทเข้าใจไหม
ไปลงไปเลย ลงไปเลยค่ะทุกคน
เอาไปทิ้ง
นี่ไงขยะทั่วไปเนี่ย ขยะทั่วไป
สวัสดีครับยังเข้ามาน่ะ ครับ
อะไรอ่ะ ห้องน้ำ บันไดอะไรอันนี้อะไรอ่ะบันได กระจกแตกข้างในอ่ะ
ถ่ายทุกที่ถ่ายไปทำอะไร
กระจกแตกข้างใน ข้างในเป็นกระจกแตกทุกคน กระจกแตกข้างในอ่ะ ไม่น่าเราไม่ต้องขึ้นตรงนี้ อ่ะ ไป รถนอนค่ะทุกคนรถนอน น่าจะเป็นรถนอนของผู้ป่วยค่ะทุกคนรถนอนของผู้ป่วย
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ไปสวัสดีค่ะทุกคน ไปขึ้นไป
มาทำงานหรือเปล่าวะ
ไป แผ่นฉันเหลือ 27% โอเคเพราะฉันชั้น8ชั้น2เฮ้ยถ้า2กับ3เป็น
ตอนเข้า
23เลยนะ
เยอะอีกหน่อยมันก็ชัด
23 23อะไร23
อีกหน่อยมันก็ชัดเข้า
มันเป็นชั้น2กับชั้น3มันเป็น23
พูดไม่เคยฟังเลย
ปะ ลงไป
อีกหน่อยมันก็ชัดเข้า
สนามเด็กเล่นสร้างปัญญา ไม่ใช่สร้างปัญหานะปัญหาคือที่มันเป็นแบบเกิดเรื่องอะ
เมื่อเช้าแม่กล่องวันกินนาทีนะ
ปัญญาคือสมองเลย
เฮ้ย
ค่ะไปค่ะ
รถ
ลุด
เดินดูสิ โอ้ยปวดขา
ไป ไม่อายค่ะทั้งนั้นขึ้นไป ใส่วัวซักผ้าอยู่ตรงนี้ ไป อุ้ยมีลิฟต์ด้วย ชั้น4ลงมาชั้น1เห็นอุ้ยอุ้ย
อะไรลูกก็ไปช่วย
เห็นไหมผ้าซักอยู่น่ะ ผ้าซักอยู่ หมุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ไป
เดี๋ยวแม่ไป เขียน
ไป
เงียบเวลาเข้าห้องใช่ไหมเข้าไปเงียบไม่พูดอะไรเลย
ไป ก็ต้องคอยเข้าห้องสุดท้ายก็ต้องเงียบค่ะทุกคน โอเคเนาะ เข้าไปเดี๋ยวจะถ่ายแค่กล้องนะจะไม่พูดค่ะทุกคน
เงียบ
ก็จะเหม่อแบบไม่ได้ถ่ายคลิปอะงั้นเดี๋ยวเข้าห้องสับไปค่ะทุกคน โอเคเริ่ม
บอกให้เงียบจะเปิดประตู เข้าบ้านนั่นก็เปิดประตูตรงไหนอ่ะ ปิด ปิด เข้าไม่ได้เลยพี่เหมียง เอาปิดหมดเลย เฮ้ย
แม่เลยมีคนอยู่ข้างในนั้นอะ
เออเดี๋ยวเขาไปเปิดให้ ไม่ต้องเล่นนะเฮ้ยเข้าไม่ได้ ทางไหน เข้ามาได้เข้ามาได้ คนเยอะคนไม่ชอบ เอาอะไรอ่ะ ไม่ใช่ชื่อ เอา เดี๋ยวกระโดด
ห้ามพูดค่ะทุกคนห้ามพูดเดี๋ยวอันตรายมาก มาโรงเรียนแล้วห้ามพูดค่ะทุกคน ห้ามพูดเลยนะคะ แม้แต่ครั้งเดียว ฉันเราจะพูดเป็นเสียงกระซิบเพราะว่าเดี๋ยวเขาเอาเสาฉันไปค่ะทุกคน คลินิกเบาหวานความดันโลหิตสูง อายุรกรรม อนุอะไรไม่รู้ โรคอนุคลินิกโรคไต ปิดก่อน
แล้ว
ปิดก่อนค่ะทุกคนเดี๋ยวมันอายเขามาก อายมากค่ะทุกคน ก็เราเดี๋ยวขอข้ามกันก่อนก่อนที่เราจะ เราก็ข้ามก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเขาเดี๋ยวไปครับโอเคขอข้ามก่อนนะ